ไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
แล้วทำไมไม่อ่านแชทครับติดต่อไม่ได้ผมจะนอนคนก็วิ่งส่ง มันเสียเวลาไหมครับ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
แล้วทำไมไม่อ่านแชทครับ
เจ้าค่ะคะ เขาบอกว่าเราไม่อ่านแชท
ติดต่อไม่ได้ผมจะนอนตั้ง 20 นาทีแล้ว
ก็พี่โทรมาหนูก็ไม่ได้ยินเหมือนกันหนูรับสามสายแล้วพี่รู้ไหม
ไม่ได้ยินก็น่าจะถามน่าจะแชทมาบอกก็ได้ว่าจะแชทมาบอก
ก็ให้คนสั่งไงก็ไม่รู้
คนก็วิ่งส่ง มันเสียเวลาไหมครับ
ไม่ได้ยิน
อธิบายก่อนไหมคะ ก็คือเหตุการณ์นะคะก็คือเราสั่งนมสดปั่นมาเลี้ยงเด็กในร้านนะคะจากแอป Grab ทีเนี้ยก็คือจังหวะที่มาส่งอ่ะ พอดี Grab โทรเข้ามาในร้านเพราะว่าหาร้านไม่เจอเพราะว่าเราอ่ะเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้ทีเนี้ยหมุดน่ะหมุดเลื่อนไปตรงบ้านหนึ่งหลัง หมุดอาจจะไม่ตรงก็คือแต่ว่าถ้ามองมาก็คือจะเห็นร้านอยู่อย่างเงี้ยค่ะตอนที่เขามาส่งอะค่ะเราอะ ติดทำขนมอยู่มันก็เป็นความผิดของเราด้วยที่เราอะไม่ได้เช็คโทรศัพท์แต่ว่าเราอะไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์อะไรโทรมาหาเราเลยเจ้าหน้าที่หรือ Grab ไรเดอร์ไม่ได้โทรมาหาเราเลยและทีเนี้ย เขาก็เลยโทรเข้าเบอร์ร้านแต่ใช้เบอร์เป็นเบอร์เหมือน call center ของ Grab อะค่ะเป็นเบอร์02โทรเข้าทีเนี้ยความเข้าใจผิดของพนักงานน้องหน้าร้านก็คือน้องอะเข้าใจว่าเป็น LINE MAN โทรมาโทรเข้ามาก็เงียบครั้งที่1ครั้งที่2เบอร์เดิมนะคะก็เงียบครั้งที่3ก็เงียบน้องกดน้องรับทุกรอบแต่ว่าทีเนี้ย ไม่มีคนพูดอะค่ะก็เลยเผอิญจังหวะเดียวกันที่น้องรับ เราเป็นคนสั่งเราก็เลยกดแอปเข้ามาว่าเอ้ยสั่งไปนานนะทำไมยังไม่ได้ก็เลยมาเปิดดูเปิดแชทดูมันขึ้นเขาถ่ายรูปพอดีเราก็เห็นว่าเขาอยู่หน้าปากซอยซึ่งมันก็ยังไม่ถึงหมุดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยด้วยความที่ติดทำขนมอยู่เราก็เลยรีบแบบ พิมพ์เข้าไป
ค่ะ
ว่าเลยมาซ้ายมือนะคะจะมีคาเฟ่สีประตูสีฟ้าแล้วก็ส่งรูปร้านเข้าไปค่ะแล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็มาส่งพอมาส่งอะค่ะก็คือเสียงดังโวยวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบทำไมไม่รับสายทำไมติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อา ค่ะ ตอนนั้นเราอยู่ตรงไหน
ตอนนั้นเราอยู่ในครัวข้างหลังแต่ว่าครัวข้างหลังอะสามารถแบบเป็นกระจกที่แบบเปิดมาดูได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องที่ร้านเป็นคนรับก่อนอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าเขาเข้าใจผิดเขาคิดว่าเป็นแบบเป็นออเดอร์ของอีก
อืม อาๆมองเห็น
เป็น LINE MAN อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกรอบก็คือรับสายนะไม่ใช่ไม่รับเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าพยายามที่จะอธิบายเขาแล้ว
ใช่ค่ะอธิบายทุกอย่างสุดท้ายแล้วพอเหมือนแบบเริ่มรับมือไม่ได้น้องก็เลยเปิดกระจกไปแบบพี่ขวัญคะช่วยมาคุยกับเขาหน่อยอะไรเงี้ยเขาบอกพี่ขวัญไม่รับสายอะไรเงี้ยค่ะขวัญเองก็พอมาปุ๊บได้ยินคำนั้นคำแรกที่พูดเลยว่าแบบขอโทษมากๆค่ะขอโทษมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็ยังโวยวายอยู่เขาก็คำพูดของเขาคือแบบเขาเสียเวลาในชีวิตของเขามากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะผมรอนานแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะด้วยความที่เราตกใจเราก็ยังขอโทษขอโทษอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบขณะเดียวกันข้างๆเราอ่ะคือลูกของเราแบบ4
อืม อืม
ขวบเองอ่ะอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ยังเสียงดังอยู่เราก็กลัวลูกตกใจเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกุมภาไปอยู่ข้างหลังก่อนนะขยับไปจากตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยแบบเขาก็ยังไม่หยุดเขาเริ่มแบบเสียงดังขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยขอโทษไปแล้วยังต้องการอะไรอีกอะไรหนูก็เลยพูดอย่างนี้เลยว่าแบบขอโทษแล้วยังต้องการอะไรอีกเนี่ยตัวเล็กก็อยู่ข้างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็คิดว่าเขาจะหยุดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่หยุดก็เขาก็มองเราก็เลยมองคืนเหมือนกันก็เลยมองมองอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วเขาก็แบบ เหมือนแบบโมโหโมโหอะค่ะก็ออกไปแล้วก็ พอเขาออกไปเราก็หันหลังกลับไปทำเค้กเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สักพักหนึ่งก็เสียงดังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตกใจกันหมด ในตัว Grab เองก็โทรเข้ามาหมายถึงออฟฟิศ Grab
อา
แนะนำเลยค่ะเพราะว่าถ้าพฤติกรรมแบบนี้ถือว่าแบบค่อนข้างอันตราย สิ่งที่พูดไปอ่ะก็คือพี่อ่ะขอโทษตั้งแต่แรกแล้วก็คือควรจะจบตั้งแต่แบบพี่ขอโทษในสิ่งที่พี่ผิดแล้วว่าพี่อ่ะรับสายช้าหรือไม่ได้ดูข้อความหรืออะไรแต่ว่าด้วยความสัตย์จริงเลยโทรศัพท์อ่ะไม่ได้ยินเสียงอะไรใดๆเลย แล้วทีเนี้ย มันควรจะหยุดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะก็คืออยากให้แบบเก็บอารมณ์นิดนึงอะไรเงี้ย